Good morning ยอหญิง ออนไลน์สาลินีปัญญารชุนค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะ ตอนนี้ใครที่ฟังอยู่ในรถนะคะ ต้องบอกว่าดิฉันเองก็อยู่ในรถด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่ในรถนะคะ Airstream นะคะ รถ Streamline หรือว่ารถ mobile ค่ะ เพราะวันนี้ธุรกิจที่เราจะคุยกันเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องนะ topic ธุรกิจที่เราจะคุยกันเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องที่อยู่ใน top สิบ นะคะ ของธุรกิจที่ in trend ที่สุดในประเทศไทยนะคะ บอกแล้วค่ะตอนนี้ต้องพบเด็กสร้างชาตินะคะ พบคนหนุ่มสร้างชาตินะคะ วันนี้จะมีหนุ่มนะคะสามคนมาเป็นแขกรับเชิญของเราช่วยกันสร้างชาตินะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของรถพ่วง รถ mobile ที่สามารถทำเป็นธุรกิจได้นะคะ วันนี้ต้องมาดูนะคะ ต้องมาชมเลยนะคะว่ารูปแบบนะคะของรถ mobile นั้นเป็นอย่างไร ถ้าเกิดคุณต้องการหา opportunity อยากจะทำร้าน จะทำธุรกิจ จะทำโรงแรม หรือจะทำอะไรก็ตามลองดูซิว่ามีมุมมองใหม่ ๆ อะไรบ้างนะคะ ต้องมาติดตามนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ รถที่เราอยู่เนี่ยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะของรถนะคะที่ได้อยู่ในนี้เป็นรถบ้านอ่านะคะเพราะฉะนั้นมุมนี้เนี่ยนะก็เป็นมุมครัวนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ อีกมุมหนึ่งจะเป็นมุมไหนนะคะ ลองเข้าไปดูกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ จะมาชี้ทางนะคะ ให้กับคุณอาจจะเป็นนะคะ new way นะ business ทางใหม่ทางเลือกของคุณก็ได้นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับ สอง หนุ่มนะคะกับธุรกิจนะคะ top สิบ ยอดฮิตนะคะของประเทศไทยนะคะ นี่ต้องบอกเลยนะคะ เป็นทายาทอาณาจักรรถตู้แห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ นี่คือคุณบอลนะคะ
บอลครับผม
ผมเบนซ์ครับ
อ่านะคะบอลกับเบนซ์นี่นะคะ ไม่ใช่เป็นศิลปินคู่ แต่ว่าเป็นพี่น้องกันอ่าฮะโอเค
ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยขออนุญาตได้แบบมีโอกาสพูดคุยกันนะ ก็ขอถามนิดนึงนะคะ ในเรื่องของที่มาของคอนเซปต์ธุรกิจนะคะ ธุรกิจเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าเป็นแบบว่าพวก mobile หรือว่า food truck กำลังฮิตนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยลักษณะธุรกิจของเราเนี่ยเราเป็นแบบไหนคะเนี่ย รถของเรา
เอ่อรถของผมนะฮะก็คือว่าเอกลักษณ์ก็คือจริงๆรถรุ่นเนี้ยเรียกว่า Airstream อย่างที่เรานั่งกันอยู่นะครับแล้วก็นำเข้าจากอเมริกา
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
Airstream เนี่ยมีประวัติมายาวนานมาก
อืม
เก้าสิบ กว่าปี
อืม
นะครับเอ่อแล้วคันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นรถในรุ่นปี หนึ่งเก้าหกแปด
ค่ะ
ก็อายุเกิดห้าหกสิบปีแล้ว
อาค่ะได้มองคุณผู้ชมได้นะคะอุ๊ย
นะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นธุรกิจรถที่มีอยู่ เก้าสิบ ปีแล้ว คราวนี้เนี่ยหลายคนก็บอกเอองงมันจะเรียกว่ามันเป็นอะไรดี มันเหมือนกับเป็นรถฝรั่งนะคะ ก็อยากจะให้นะคะ เรียกว่าทายาทอาณาจักรรถตู้หน่อยนะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าธุรกิจรถแบบ mobile แบบเนี้ยในเอ่อยุโรปในอเมริกามันมีความเป็นมายังไงคะ
เอ่อความเป็นมาต้องอ๋อถ้าเริ่มจากตรงนั้นเลยนะก็คือจริงๆมันคอนเซ็ปต์เหมือนเกวียนสมัยก่อนใช่ไหมลากเกวียนลากไปที่นี่ต่างๆใช่ไหมฮะแล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยนะครับแต่อย่าง
อืม <chuckles> โอเค เออ ค่ะค่ะ ค่ะ
Airstream อ่ะเขาก็
ค่ะ
ประวัติเขาคือว่าเขาเริ่มต้นจากธุรกิจเครื่องบินมาก่อน
อ๋อค่ะ
อย่างวัสดุผิวข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นเงาเงา
อือฮึ
นะครับก็คือว่าเอาวัสดุของเครื่องบินรบ
ค่ะ
ก่อนสงครามโลกอ่ะมาใช้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็จะมีเอกลักษณ์นิดนึงคือมีความเงาอยู่
ค่ะ อา ค่ะ
ครับผม
โอเคนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็น Airstream เนาะ คราวนี้เนี่ยสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ทำธุรกิจร่วมกัน
ใช่ครับ
เออ อา อายุห่างกันเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ สอง ปีครับ เกือบ สอง ปี
อ่า โอเค ที่บอกว่าเป็นทายาทอาณาจักรรถตู้เนี่ยนะคะ ที่บ้านก็ทำธุรกิจรถตู้มาก่อนหรือไง เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ครับเรา สมัยก่อนพ่อผมทำซื้อขายรถตู้ ตกแต่งรถตู้มือ สอง มือ หนึ่ง มาตอนประมาณ สามสิบ กว่าปี ตั้งแต่สมัยเส้นรัชดายัง
ไม่มีเต็นท์
เป็นใช่ยังไม่มีซื้อเป็นเต็นท์รถสมัยก่อนน่ะถ้าพูดถึงว่าเต็นท์รถน่ะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
รัชดาจะมาที่ หนึ่ง
อ่าค่ะ
ใช่ตั้งแต่สมัย สามสิบ กว่าปีที่แล้วเลย
อ๋อ ก็เรียกว่า แล้ว แล้วตอนที่คุณพ่อทำธุรกิจเนี่ย เราเป็นเด็กผู้ชายอ่ะ เรารู้สึกว่า เออ ชอบไหม ชอบเรื่องรถไหม
ก็ชอบครับชอบแต่ว่าชอบรถบ้านมากกว่า
อืม อ๋อ ชอบรถบ้านเลยเหรอ รถบ้านหมายความว่ายังไง
<laughs> รถบ้านประเภทนี้
อ๋อ ไอซีนี่อ่าอ่าอ๋อโอเค
แต่แต่ว่าทำด้วยกันครับครับ
เออ แล้ว แล้ว แล้วมันเป็นไอเดียยังไงที่มาเริ่มต้นทำ ทำธุรกิจตัวนี้ เอาตัวรถแบบว่ารถ เอ่อ เรียก เรียกว่าเป็นอะไรดี โมบายไหม
เอ่อ
เรียก
ใช่ครับ ก็เป็นรถรถรถ
เป็นโมบาย
โมไบล์ ครับ
อ่า เราเรียกว่าเป็นโมบายนะ เป็นโมบายหรือว่าเป็นเทรลเลอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า โอเคนะคะ ไปเนี่ย ทำไมถึงคิดว่าจะมาทำตัวเนี้ย เออ ไอเดียที่มัน ไอเดียที่จุดประกายขึ้นมาเนี่ย
อ๋อจริงๆอ่ะต้องเรียนอย่างนี้นะจริงๆผมเอ่อต้องต้องบอกว่าเริ่มจากคุณพ่อก่อน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคุณพ่อที่บ้านอ่ะชอบเล่นกีฬาทางน้ำ
อืม
แต่ก่อนเราก็คือเราก็ขายเจ็ตสกีขายเรือด้วยแล้วก็พอเรา
อ๋อ โอเคค่ะ
move ตัวผมเองเนี่ยทำงานอ่ามันเป็นมัณฑนากร interior designer
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็พี่ชายก็ทำธุรกิจที่บ้านเนี่ยแหละฮะแต่ทีเนี้ยเราเราได้มีโอกาสที่ไปต่างประเทศไปเที่ยว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ผมเจอรถคันเนี้ยที่สตาร์บัคเลยตอนนั้นไปกินไปทานสตาร์บัคกับพี่ชาย
อา
นะฮะที่แคลิฟอร์เนียต้องต้องเล่างั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอรถคันนี้ผ่านไปแล้วเฮ้ยรถอะไรอ่ะ
อืม
ทำไมมีความเงาปกติเราจะเห็นรถรถบ้านปกติเนี่ยจะเป็นแบบไฟเบอร์บ้างเป็นแบบ
อา
motorhome ขับได้ใช่ไหมครับทีนี้พอเห็นรถคันนี้ผมก็ปิ๊งด้วยความเงาของเขาแล้วก็ทำ
ค่ะ ค่ะ
research
อืม
แต่ที่เรากับกับที่ผมกับพี่ชายเนี่ยชอบก็คือว่า
ค่ะ
พอเราค้นประวัติไปเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
รถคันนี้เคยมาเมืองไทย
อ๋อที่
มีรูปหนึ่งมีอยู่รูปหนึ่ง
อ๋อ โอเค
เคยไปถ่ายที่กับองค์พระปฐมเจดีย์เนาะที่นครปฐม
อ๋อ โอ้โฮพระเจ้า
เราก็เลยตามเลยพอตามเสร็จแล้วก็พอรู้ทราบประวัติเนี่ยก็เกิดแล้วผมก็เลยแบบเริ่มไปดูว่ารถจริงๆหน้าตาเป็นยังไง
อา อืม อืม
อย่างเงี้ยก็เริ่มชอบอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อันนี้นี่กี่ปีมาแล้วคะเนี่ย กี่ปีมาแล้ว
ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วอะครับ
เจอปีที่แล้ว
เจ็ดแปด ปีที่แล้วที่เราไปเจอคนแรก
ใช่ครับ
First Love ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็พอกลับมาว่าปิ๊งมาว่า
ใช่
เอ้ย เราเอานี่แหละ มาทำธุรกิจในประเทศไทยเมื่อไหร่
ก็ตอนนั้นเลย
ก็ตอนนั้นเลยครับ
ตอนนั้นเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
หมายความว่าตอนนี้ธุรกิจตัวนี้ทำมา เจ็ดแปด ปีแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วเราก็ แล้วเราก็แตกยอดมาเป็นไลน์ เริ่มเป็น Mobile Shop Mobile Food Trailer แล้วก็เป็น
อืม
อ๋อ
สามารถเป็น ทำเป็นตัวเป็น resort ได้
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ก็คือเริ่มเริ่มมาตั้งแต่ขายเป็นบ้านแล้วเราก็มาเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
Product แบบเนี้ย
ค่ะ
ให้เป็นแบบอ่าเป็น retail บ้างขายอ่าเป็น
อ๋อ
shop ด้วยเป็นอะไรด้วยอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เป็น Mobile Shop ออกอิเวนต์
เงี้ยครับ
รับออกงานอิเวนต์ต่าง ๆ
อ๋อ
เพิ่มเติมขึ้นมา
โอ้โห อันนี้นี่คือ เจ็ดแปด ปีนี่มันเริ่มพัฒนา ตอนแรกก็เอาเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วก็ขายก่อน ขายก่อนป่ะ ตอนแรกขายก่อนป่ะ
ใช่ครับ ขายแล้วใช่ครับ
นำมาขายไป
ใช่
ตกแต่งมาหรือว่ามันเป็น finish product เลย
ก็มีทั้ง Finish Product แล้วก็เราก็มา Restore เอง ทำ ทำภายในเองด้วย เพราะทางเรามีทีมงานพวก Interior พวกนี้อยู่ด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่
โอเค เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าบอลเป็น interior
ใช่แล้วก็
ถูกต้องถูกต้อง
พี่เบนซ์เป็นผู้จัดการ พี่เบนซ์คุมขายใหญ่
ใช่ ก็มีก็เป็น background อ่า
ขายใหญ่คุม
เกี่ยวกับรถตู้อย่างงี้มาก่อน
ใช่
เราก็สามารถทำได้เพิ่มเติม
<laughs> อ้าวเหรอ
ครับ
อ๋อ I see โอเคนะ
แล้วตอนหลังเนี่ยเรื่อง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  mobile truck trailer food food trailer นี่มันมันมาแรงเราก็แตกยอดมาออกแบบทำ trailer เองด้วย
อาโอเค คือตอนแรกก็เอามาก่อน เอามาแล้วก็ขายไปก่อน
ใช่ครับ
ตกแต่งตามความต้องการใช่ไหมพวกลูกค้าส่วนใหญ่ตอนแรกจะเป็นอะไรคะศิลปินเซเลบ
ส่วนใหญ่เป็นใช่เป็นศิลปินเป็นเซเลบแบบว่าชอบของ
อาใช่
antique
ค่ะ
ชอบรูปทรงแล้วก็เป็นพวก architect ที่ชอบแนวทรงอวกาศแนวโค้งมน
อาโอเคค่ะแล้วนั่นคือการตกแต่งภายในก็จะแล้วแต่ใช่ไหมอาโอเคแต่คราวนี้เนี่ยพอจุดที่เรามามาดูเนาะมันจะมีสองส่วนนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือรถที่แบบว่านะคะเราจะดูเดี๋ยวเราจะเห็นนะคะเป็นรถที่แบบว่าเหมือนกับเป็นบ้านหรือว่าเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่เนี่ยนะคะก็เป็นแบบหนึ่งกับจุดที่เป็นการค้าก็แบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราพูดถึงรถที่แบบว่าเป็นพวกเอ่อมีการ
ใช่ครับ
decoration ตกแต่งกันภายในก่อนตัวนี้เนี่ยเอ่อมีความต้องการของตลาดเนี่ยถือว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อ่า
แบบเนี้ยแบบเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยอืม
แบบนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ต้องบอกว่าเทรนด์การแคมปิ้งหรือว่าการเดินทางแบบไปเที่ยวแบบคล้ายๆเป็น
ค่ะ ค่ะ
private อะ
ค่ะ
ค่อนข้างตอนนี้ค่อนข้างจะดีมาก
อา
ครับผมก็คือว่า
โอเคค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยต้องเรียกสมัยก่อนเนี่ยการที่สถานที่มี
ค่ะ
campsite ที่มีแบบที่ต่อน้ำต่อไฟยังน้อยอยู่
ค่ะค่ะ
คนยังเที่ยวเป็นแคมป์ไปกางเต็นท์เลยแต่จะเป็นเฉพาะกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
พอตอนนี้เริ่มเป็นเทรนด์มากขึ้นตลาดเริ่มมีการเปลี่ยน
ค่ะ
คนเริ่มจะชอบรถประเภทนี้มากขึ้นก็คือว่าตอนนี้ก็
อา
popular มากขึ้นนะครับต้องเรียนอย่างนี้ดีกว่าครับผม
อืมนะโอเคคือมีน้ำมีไฟคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยโอ้โฮมีมีห้องอาบน้ำมี
อืม
ใช่ครับ
อ่างอาบน้ำด้วยอะ
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวนี้คนเขาก็จะมีที่ที่เปล่าเนี่ยตามเขาใหญ่
เออ ค่ะ
ตามหัวหินตามชายหาดเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะไปสร้างสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ อา
ถาวรเขาก็เขาก็จะเอาตัวเนี้ย
ค่ะ ใส่เข้าไปเลย
ที่ใช่ใส่เข้าไปเลยเพราะว่ามันมีครบเลยสามารถต่อต่อ
อืม
อ๋อ
น้ำต่อไฟ ภายในแค่วันเดียวก็สามารถ
อ๋อโอเคคือถ้าเกิด
ใช้งานได้เลย
เปรียบเทียบกับเนาะเปรียบเทียบกับคอนเทนเนอร์กับตัวนี้เนี่ย
อืม
มันก็จะได้คนละ feel แต่อันนี้คือจะมี
ใช่
feel ความฮารูฮารา
ใช่ครับ
แล้วก็เคลื่อนย้าย
เคลื่อนย้ายเคลื่อน
ใช่ครับ
เคลื่อนย้ายได้ใช่ไหมคะ
ย้ายได้ครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็สมมุติเนี่ยงบประมาณเนี่ยแถวๆเนี้ยเอ่อเป็นการตกแต่งเนี่ย range จะอยู่ประมาณเท่าไร from เท่าไร to เท่าไร
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับอ่ารถเองถ้าสมมติเราเจอรถเป็นวินเทจอย่าง
อืม
Airstream แบบนี้นะฮะอ่าราคานำเข้าเนี่ยก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแสน กว่าบาทละ
โอ้โอเค
เพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่ว่าประเทศเรา
อืม
หรือว่าผมชอบแบบนี้แบบเดียวต่างประเทศด้วย
ค่ะ อ๋อ I see โอเค
เรายิ่งมันเป็น rare item เนี่ยราคาค่อนข้างจะสูง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับพอเรานำเข้ามาเนี่ยรถเนี่ย หลากหลายสภาพมากเลย
อืม
อ่าแต่ว่าที่หลักๆคือเราต้องเอามาขัด
อืม
คืออย่างทางทางทางของเราเองใช่ขัดให้เงานะครับจริงๆสมัยก่อนมันก็เงาแหละแต่พอมันผ่านการใช้มา
มาโมเอามาโมเนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบหกสิบ ปี
อ๋อ
มันก็เกิด การหมองมีมีคราบมีอะไรพอเราขัดเนี่ยมันก็จะดูเหมือนใหม่มากขึ้น
I see โอเค อืม อา
อ่าแล้วก็เราก็มาทำอย่างงบประมาณเนี่ย อ่าขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยเพราะว่า
อืม
ลูกค้าบางท่านน่ะมีจุดประสงค์ในการออกแบบเหมือนเหมือนตกแต่งบ้านนะฮะบางคนชอบสไตล์ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
บางคนเอาอ่าสถานแบบเนี้ยไปทำสตูดิโออ่าทำเพลงก็มี
ค่ะ ค่ะ
เอาไปทำเป็นที่พักสำหรับลูกอย่างเดียวก็มีเอาไปทำโรงแรมคือมันมันจุดประสงค์หลากหลายใช่ฮะ
โอ้ ค่ะ แตกต่างกันอา
หรือว่าใครอยากจะได้เป็นแบบของใหม่เลยก็ราคาอยู่ประมาณสองล้านกว่าบาทก็ข้างในก็จะเป็นเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็น
อืม
fix ออกมาจากโรงงานใหม่ๆเลย
อ๋อ อ๋ออันนั้นคือ brand new เลย
ใช่เป็น brand new ครับ
แบรนด์นิ
อานะคะตอนนี้ทราบข่าวว่ามีการโมโมแบบว่าเราทำเองเลยอะ
ใช่ครับ
เออเป็นวิวัฒนาการด้วยถ้าเกิดทำเองใหม่ จากคนไทยเลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่งบ
ก็ถ้าเป็นสำหรับเป็นพวก Mobile Food Trailer หรือเป็น Mobile Shop เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทอะครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าทำในประเทศไทยจะถูกกว่า
ใช่ครับ
ใช่
คืออันนั้นคือความแตกก็คือ look and feel ได้ แต่
อืม
อา ครับ
ว่าคือในความที่ว่าเราไปทำธุรกิจเนาะ
ใช่ครับ
อย่างนั้นก็จะถูกกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมาฮารูฮารานี่คือเป็นพวก
ใช่ครับ
rare item ใช่ไหมอ่าโอเคนะ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้นะคะคุณผู้ชมผู้ฟังก็จะเห็นนะคะว่าเดี๋ยวลองมาดูว่าตัว look ที่เอาไปทำเป็นเป็นร้านพวก mobile เนี่ยใครเป็นไอเดียเริ่มต้นเนี่ย
ก็ความจริงก็คือเราอะ เราก็คิดมาก่อนแล้ว แต่ว่าลูกค้าเป็นคนมาบอกเราว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมคือตอน Airstream เนี่ยราคามันสูง เราก็ เราก็จะมานั่งคุยกันว่า เราทำไงให้ลูกค้าอะสามารถเข้าถึงได้ทุกคน
เออ อาค่ะ
แล้วก็เราก็จะเป็นการช่วยทางผู้ประกอบการด้วย
คนไทยได้อาค่ะ
ว่า อยากจะได้รูปลักษณ์
ค่ะ
แล้วคุณภาพดี ๆ จากทางเราเนี่ย
ค่ะ
เออเราก็เสนอไปแบบราคาที่ย่อมเยาใช่ไหมครับ
ค่ะ อาโอเคใช่ไหมเยี่ยมเลย
ใช่ครับ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้หมด
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมผู้ฟังเห็นไหมว่าหลังจากที่ Vintage ไปพอเราทำพวก commercial นะสองแสน สามแสนเนี่ยนะคะคือว่าเราไปเช่าอาคารเนี่ยก็ค่ามัดจำค่าตกแต่งเกินนะ
ใช่ครับ
ครับ
เกินนะเออ
แล้วแล้วพอทำไปปุ๊บว่า อ่าอาจจะไม่ดีหรือว่ามีปัญหาเรื่อง
เบื่อแล้วสิ เออ
อ่า เรื่องอ่า
ไปไม่ได้แล้ว
สภาวะการณ์ เรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเราก็
เออ ไม่ได้
ต้องทิ้งไปเลยครับ
ถูกใช่แต่ถ้าเกิดว่าพอเป็น mobile เนี่ยมันก็มีมือสอง
ใช่ครับ
ถูกป่ะอาเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมพอมามาซื้อปุ๊บเฮ้ยมันมีมือสองและที่สำคัญคือเราย้าย location ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมไอ้นี่ตลาดไล่ที่เราเว้ยเฮ้ยเราย้ายไปอีกที่หนึ่งอาอย่างงี้ได้
อย่างจุดแข็งวงของทางเรานี่คือ
ค่ะ
หนึ่ง เรา เรา เราดีไซน์ออกแบบเอง แล้วเราช่วยลูกค้าในการดีไซน์เรื่องกราฟงกราฟิก
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีศูนย์เซอร์วิซของเราเอง
อืม อาค่ะนะคะอันนี้เนี่ยตัวอย่างเนี่ยนะถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านมาหน้าโชว์รูมเนี่ยก็จะเห็นเลยโอ้โฮมีขายทั้งชาอามีมีนะมีเครื่องดื่มเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีรถ snack ให้อยู่ด้านหน้า
ใช่ครับแพนเค้กใช่ครับ
อานะคะแพนเค้กนี่เก็บไว้จนกลางคืนนี่มาก็จะเห็นใช่ไหมและที่สำคัญกลางวันเนี่ยนะคุณผู้ชมรถเอ่อรถเอ่อเอ่อ
ใช่
food delivery เนี่ยมาตลอดเวลาเลยเออนะคะเพราะฉะนั้นคือว่าขนาดว่าจุดตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้ว่าไปแค่ตรงไหนพอคนเขารู้เขาก็มาซื้อแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาตัวนี้เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่างบประมาณที่เราใช้เนี่ยไม่ได้สูงจนมากเกินนะคะคราวนี้ก็เอ่อพวกที่เป็นพวกบรรดาพวก food franchise เนี่ยส่วนใหญ่เขามีมีทั้งซื้อและมีทั้งเช่าหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้ง ใช่ครับ ซื้อทั้งเช่าเช่านี่ก็จะเป็น
อา
ก็จะเป็น จะเป็นช่วงระยะเวลาว่ากี่เดือน ๆ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าซื้อก็จะอยู่ไปยาวเลย
อานะคะคราวนี้ในส่วนของการ develop business เนี่ยน่าสนใจมากนะคะคือไม่ได้มีแค่นี้นะหนึ่งขายใช่ไหมสองอ่าทำให้นะคะมีทราบว่ามีการจัดงานเป็นอิเวนต์ด้วยอันนี้เนี่ยแบบที่สามเนี่ยจัดงานอิเวนต์เนี่ยเป็นล่ำเป็นสันเลยเปล่า
ก็ปกติจริงๆต้องเรียนอย่างนี้เราออกกับอ่า organize กับ event อยู่แล้วนะครับอ่าแต่พอมีช่วงอ่าไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดด้วยครับก็คืออ่ามีลูกค้าที่คือเราเราก็จัดเองคือเราเอารถไปด้วยเรามีรถเยอะใช่ไหมครับเราก็ดูสถานที่อย่างที่เราอย่างผมยกตัวอย่างอ่าหน้าห้างสรรพสินค้าอยากให้เราไปลงบางทีเราก็หาอ่
ค่ะอ๋อค่ะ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  ค่ะ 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 อืมค่ะ
ร้านค้าที่สนใจอยากมาลงกับเราก็ได้
อา
ที่ไม่ต้องไปทำอ่าทำ shop เองก็คืออยู่บนรถผมเลย
โอเค ไม่ต้องไปทำอาโอเค อาเราเอารถไปยูก็เอา
อะไรอย่างงี้เอารถไป
ใช่ครับ
อาหารเข้าไป
อ่า
fit in โอ้
ใช่ครับ
อ่ามีไฟ
ใช่ครับ
I see โอเค
มีน้ำพร้อม
จัดเรียบร้อยเลยอันนี้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับเป็นอิเวนต์เนาะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเหมือนอิเวนต์แบบอิเวนต์
ใช่ครับ
food mobile อิเวนต์ food truck เอา
ใช่ครับ
อืมใช่
ลงมาเลย
ใช่ครับ
ได้ feel แน่นอนอาหาร
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
ครับ
อาโอเค
ส่วนใหญ่อย่างทาง ทางผู้จัด หรือว่าเจ้าของสถานที่เขาจะ request ว่า เออ อยากได้ทรงเป็นทรงแคปซูลนะ
อืม
ทรงเป็น Airstream เพราะว่ามันเข้ากับแบรนด์
อืม
อืม
ของเขาได้ดี
อ๋อ
แล้ว
ใช่
I see
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อข้อดีของรถของเราก็คือว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
wrap ได้
ค่ะ
เราสามารถอ่า
wrap ได้ด้วยตกแต่งข้างนอกโอ้ว้าวนะ
wrap ได้ใช่ wrap หน้ารถไปเลยว่าเป็นแบรนด์อ่า
ค่ะ
identity ของคุณได้เลย
อาสร้าง branding ได้เลยใช่ไหมโอ้โฮเยี่ยมเลยนะคะคราวนี้เนี่ยธุรกิจที่ทำมาเนี่ยเจ็ดปีแล้วเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ อืม
ถือว่าทำมารู้สึกเป็น happy ไหม
เอ่อถามว่า happy happy นะครับเพราะว่าอ่าของเราไม่ใช่เป็นอย่างที่ผมเรียนตอนแรกว่าไม่ได้อยู่ที่รถบ้านอย่างเดียว
อืม อืม
เราก็ปรับเปลี่ยนพัฒนา
อืม
สมมติว่ามีไอเดียใหม่ๆเนี่ยเราก็พร้อมจะปรับเปลี่ยนด้วยแล้วก็ตามสถานการณ์ด้วยก็ถือว่ามีความสุขนะฮะที่ทำครับ
อืม อาโอเค อาเยี่ยมเลยนะคราวนี้คำถามยอดฮิตนะคือว่าที่ผ่านมาเนี่ยปีหนึ่งตอนที่มันเจอโควิดเนี่ย
ครับ อืม
มีผลกระทบยังไงบ้างแล้วเราปรับตัวยังไงบ้างอะขอเชิญทั้งสองคนเลยค่ะ
อ่าของผมก็คือช่วงโควิดใช่ไหมครับก็ถามว่าเราปรับตัวปรับตัวเยอะครับปกติเนี่ยเราก็จะมีอ่าบริษัทห้างร้านเนี่ยติดต่อเราเข้ามา
อืม ค่ะ
ออกงานประเภทนี้นะฮะแต่ทีเนี้ยเนี่ยพอมีช่วงโควิดเนี่ยผมก็มองเป็นโอกาสด้วยเนาะเพราะว่ามีบางอ่า
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่า บางอย่างที่โดนกระทบแล้วก็บางอย่างก็ได้
ค่ะ
benefit จากอันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนของเราเราปรับตัวคือว่าของผมเนี่ยจากที่เรามีร้านค้าอะไรมากขึ้นเนี่ยเราก็เพิ่มในแนวของรีสอร์ทมากขึ้น
ค่ะ
เตรียมพร้อมไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็มี
ค่ะ
อ่าเรื่องที่พักเนี่ยก็เป็นอ่า ตอบรับดีมากนะฮะ
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของอ่า mobile อย่างเงี้ยเราเราเราผมต้องบอกว่า
ค่ะ
food truck เนี่ยมีมานานแล้ว
ค่ะ
แล้วหลายผมว่าหลายปีมาก สี่ห้า ปี แต่พอมีช่วงสถานการณ์โควิดอะผมว่า
ค่ะ
food truck concept มันชัดเจนมากขึ้น แต่ก่อนอาจจะเป็นแฟชั่น
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ตอนนี้คือเราได้ใช้งานจริงเพราะว่า
ค่ะ อืม
ตอนช่วงโควิดปีที่แล้วเนี่ยห้างปิด
ค่ะ อืมใช่
แล้วก็มีหลายสถานที่ที่ปิดจำหน่ายไม่ได้แต่ food truck ขายได้
ค่ะ ไปได้อา
ใช่เราก็จะมีแบรนด์ต่างๆที่แบบว่าเริ่มสนใจที่จะเข้ามา ลงทุนกับ food truck
อืมค่ะ
คืออยากจะมี shop มากขึ้นแต่เป็น
ค่ะ
shop ที่สามารถเคลื่อนที่ได้จริงๆเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เราต้องเรียนกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้อยากจะออกที่นี่
ค่ะ
อีก เดือนหน้าไปต่างจังหวัดก็ไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อย่างของทางผมเนี่ย ทางช่วงโควิดเนี่ยเราปรับตัวคือ
อืม
อ่า เราเข้าไปหากลุ่มลูกค้าโดยตรง แทนที่สมัยก่อนเนี่ย
อืม
เขาก็จะไปผ่านทางโบรกเกอร์หรือเอเจนซีมาติดต่อเรา ตอนนี้เราอะถืองานเพื่อไปเสนอกับบริษัทใหญ่ๆเองเลย เขาก็ค่อนข้างจะตอบรับเรา
อืม
เพราะว่าบางบริษัทเนี่ยเขา business model เขาเปลี่ยนจากการที่จะไปตั้งร้านค้าเนี่ยในห้างเนี่ย เขาเปลี่ยนมาว่า เออ ไปตั้งอยู่เป็น stand alone shop เป็นช็อปเคลื่อนที่ เป็นช็อป อ่า ชั่วคราว เพราะว่าเพื่อรับสถานการณ์ของโควิดอะครับ
อืมแล้วสินค้าเขาได้ออกด้วย
ใช่เป็นโอกาสของเรา ใช่ เป็น channel ใหม่ขึ้นมาครับ ตอนนี้คือพวก
อืม
branding ต่างๆเนี่ย ช่วง เอ่อ หรือว่าเรื่องแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ย เขาอยากจะมาลงในตลาดนี้มากเลย
ค อ๋อ
ใช่เขาก็จะหาอ่าสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์คือสินค้าของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์แล้วที่เป็นรูปแคปซูลเนี่ยก็ตอบโจทย์เขาเลย
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
นะคะ โอเค เยี่ยมเลยคุณผู้ชมผู้ฟังเห็นไหมคะว่าเนี่ยนะทุกคนเนี่ยก็เจอปัญหาแต่ว่าเรามีวิธีการแก้ปัญหานะคะในช่วงของโควิดเนี่ยได้ยังไงนะคะ คราวนี้ในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยก็ดูแลง่ายเนาะเพราะว่าพื้นที่จำนวนจำกัดถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อาโอเคค่ะแล้วอย่างเนี้ยพวกน้ำเนิ้มอะไรเนี่ยมันมันมีระบบการยังไงคะน้ำเนี่ย
น้ำเนี่ยอย่างเอ่อน้ำเนี่ยเราจะมีถังเก็บ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถังเก็บน้ำพวกมันจะมีน้ำดีกับน้ำเสีย
อาค่ะ
ก็จะมีถังเก็บอยู่แล้วเราสามารถ drain ออกได้ตลอด
อ๋อ I see I see
นะครับ คือมี คือระบบเหมือนรถ อาร์ วี อ่าปกติเลย
อืมค่ะ
นะครับนะ
ค่ะ
ครับผม
โอเคเยี่ยมเลยนะคะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นนี่นะคุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่านี่คือนะคะพลังนะคะของคนที่หนุ่มสาวในเรื่องของความคิดนะคะแล้วก็มาทำงานที่แปลกแต่ขณะเดียวเนี่ยตอนนี้เจ็ดปีเนี่ยนะเจ็ดปีไม่มีอาการคันแล้วแต่ว่าก้าวไปสู่ความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่มีความสนใจเขาอาจจะมีบางคนเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะฟิตในในนี้หรือเปล่าเนี่ยเราสามารถให้ความให้คำปรึกษาได้ไหมสำหรับพวกมือใหม่หัดขับที่ต้องการจะเปลี่ยนธุรกิจเพราะทีนี้หลายคนต้องเปลี่ยนธุรกิจอะมีมีบริการให้ให้คำปรึกษาไหมคะ
คือทางเราเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นของเราเลยนะครับว่าเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่อาจจะแค่ขายรถอย่างเดียวของเราเนี่ยทำตั้งแต่อ่ามี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
service ตั้งแต่อ่าช่วยอ่าช่วยช่วยคิดช่วยดีไซน์
อืม
ช่วยอ่าบอกสถานที่
ค่ะ
แล้วเรื่องการอ่าตกแต่ง
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยทางเราสามารถทำได้หมดเลย
ค่ะ อาโอเคค่ะ
อืม
ใช่แล้วหาตลาดให้ด้วยครับเพราะเรามีพันธมิตรของเราที่เป็นอ่าเจ้าของพื้นที่เองหรือคนที่จัดงานเองเนี่ยมาอยู่มาอยู่อยู่ในทีมของเราด้วย
โอ้เยี่ยมเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบวกบวกแบบว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยลงทุนเนี่ยนะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นี่ลองลองคิดดูนะก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีสี่แสนห้าแสนเริ่มต้นได้
อืม
ว่าในส่วนทั้งในส่วนของรถตกแต่งแล้วก็ในส่วนของ service ของเขาด้วยเนี่ยเป็นไปได้ไหมอาโอเค
ใช่ครับได้เลยครับได้เลยครับอย่างอย่างของเราเนี่ยก็จะมีรับประกันอยู่แล้วครับสมมุติถ้าเป็นเ
อา
ครับ
ป็นลูกค้าของเราก็รับประกันหนึ่งปี
อืม
ใช่เราก็จะมี service อ่ามี on-site มี off-site ด้วยเรียบร้อยใช่
อ๋อ on on on-site นี่คือ on-site นี่ค่ะ
ก็คือลากลากรถมาที่นี่เลยครับ
ลากรถมาที่
ก็มาลากลากรถมาที่ของเราแล้วก็มา service ที่เรา
ค่ะ
off-site คือเราออกไปเราออกไปบริการข้างนอก
อ๋อไปบริการข้างนอกด้วยอาเพราะฉะนั้นลองดูนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะหลายคนเนี่ยนะก็จะมีบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นบางทีมีโรงแรมอยู่ต่างจังหวัดมีอาหารใต้อาหารอีสานแต่ว่ามันไม่ทำธุรกิจตรงนั้นไม่ได้แล้วจะไปตรงไหนยังไงนะคะอาเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งใน
ใช่ ใช่ครับ
concept นะคะคือตอนนี้เลยบอกไงว่าในตัวของ Mobile Business เนี่ยข้อดีนะคือหนึ่งลงทุนน้อยสองเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่ใช่ไหมคะแล้วก็สามถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการที่จะเลิกธุรกิจแล้วเนี่ยก็มีการธุรกิจที่แบบเป็นมือสองให้ด้วย
ใช่
อาโอเคนะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีสนใจนะคะลองมาปรึกษานะคะสองพี่น้องทายาทอาณาจักรรถตู้ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจของเราเราเป็นเจ้าพ่อเลย
โอ้
<laughs> ถ้าเกิดว่าพูดถึงการเป็นเจ้าพ่อเนี่ยนะตอนนี้อ่ะคุณพ่อก็ทำอาณาจักรรถตู้ไงของเรานี่คือเป็นอาณาจักรของเราคือ
ใช่ครับ Streamline ครับ
Streamline นะคะถ้าเกิดวันนั้นคิดถึงนะคะว่า mobile capsule กับ business ใหม่ของคุณอาจจะต้องบอกว่าอาจจะก่อน เพราะบางทีธุรกิจของคุณเนี่ยอาจจะไม่ฟิตกับกับกับคอนเซปต์นี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดต้องการคำปรึกษานะคะตอนนี้ต้องบอกว่าไทยช่วยไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเรื่องราวดีๆที่มาแบ่งปันกันนะคะสำหรับเทรนด์ธุรกิจ สิบนะ top สิบ ธุรกิจที่ฮิตที่สุดนะคะในตอนนี้ของประเทศไทยขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Streamline นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าคิดถึงรถแคปซูลนะคะต้องคิดถึง Streamline เลยทีเดียวนะคะอาจจะเป็นอาหารสมองนะคะหรือเป็นธุรกิจใหม่ของคุณด้วยก็เป็นได้นะคะอย่านะคะหยุดแค่นี้คุณทราบไหมคะว่าสองหนุ่มเนี่ยนะคะเขามีโอกาสในการต่อยอดธุรกิจของเขาที่เป็นธุรกิจใหม่นะคะแปลว่าจะเป็นอะไรเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องติดตามกันตอนต่อไปกันแล้วกันนะคะรับรองว่าเป็นเทรนด์ที่เด็ดที่สุดนะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้มีที่นี่ค่ะยอหญิง ดอทออนไลน์กับสาลินีปันยารชุนค่ะอย่าดูอย่างเดียวนะคะดูแล้วกด like and share ไปด้วยค่ะ